นะคะได้เห็นด้วยก็เรียนเชิญนะคะโพสต์แล้วก็ติดแฮช
สวัสดีท่านผู้ชมที่ชม YouTube ช่อง Travel by Nut นะครับตอนนี้ผมมาที่ห้าง
แท็กกับเราด้วยนะคะกับชื่องาน Heliconia Food Festival Dark Valentine
สรรพสินค้า The Mall Life Store สาขาบางกะปินะครับ
และท่านใดที่เป็นสาย foodie สายกิน
ในงาน Heliconia Food Festival ตอน Dark Valentine นะครับ
วันนี้ห้ามพลาดนะคะก็ไป
ที่ห้างสรรพสินค้า
รับประทานอาหารกันได้นะคะไปช็อปกันเยอะๆเลยด้านในมีให้เลือกมากมาย
The Mall บางกะปิที่ เอ็มซีซี Hall ชั้นสามนะครับ ตอนนี้ผมจะมาที่ตรงบูธ M Card นะครับก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือผู้ที่ซื้อ
เชิญได้เลยกับงาน
M Card นะครับแลกรับคูปองแทนเงินสด หนึ่งร้อย บาทต่อ เก้าสิบเก้า point นะครับ คือคนที่มี M Card เก้าสิบเก้า M point นะครับ สามารถแลกคูปอง voucher เพื่อซื้ออาหารภายในงานได้ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ และก็ถ่ายรูปรับฟรี แปดร้อย คะแนนนะครับ เมื่อซื้ออาหารภายในงานและถ่ายรูปคู่คุณกับอาหารและโพสต์ แล้วก็แชร์ลงในโซเชียลนะครับ รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall Life Store สาขาบางกะปินะครับ ก็คือเข้าออกทางเดียวนะครับผม ทางเข้าจะมีช่องโสดกับไม่โสดนะครับ จะมีการติดสติกเกอร์ด้วยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะมาแลกบัตร M Card ก่อนนะครับ เป็นคูปองแทนเงินสดนะครับ นี่ครับ คือตัวคูปองที่เป็น Cash Voucher ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซื้อก็คือสามารถใช้รับสิทธิ์ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ตลอดตลอดทัวร์นาเมนต์ในการจัดงานนะครับผม คูปอง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใช้เฉพาะภายในงาน Heliconia Food Festival นะครับ เดี๋ยวนะครับ ต่อไปนะครับจะมาเข้าบรรยากาศภายในงาน ซึ่งผมมารีวิวมาแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็คือจะมีการติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ ว่าโสดไม่โสดนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาข้างในปุ๊บจะมีร้าน ร้านค้านะครับ ที่ของเชฟของรายการ MasterChef Iron Chef Top Chef นะครับ ร้านนี้คือเชฟลูกเกดนะครับ แล้วก็มีของน้องแทส น้องแทสสวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือของน้องแทสจะเป็นชีสเค้กมะยงชิดนะครับ หรือพานาคอเป็นพานาคอตต้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่น สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โปรลับคือชีสเค้กกับพานาคอตต้าซื้อคู่กันนะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศภายในงานนะครับผม แล้วก็มีร้านของน้องแหม่มด้วย เป็นปูจ๋าที่ผมมารีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับ รวมไปถึงแชมป์ท็อปขออภัยครับ แชมป์ MasterChef ซีซั่นสี่นะครับ เชฟ เชฟน้องลี่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แกขายเป็นขนมนะครับผม แกถนัดด้านขนมนะครับ รวมไปถึง พี่บอล พี่บอลสวัสดีครับ นี่ครับ พี่บอลจะเป็นบะหมี่เนื้อกับบะหมี่เป็ดนะครับ ราคาคนละราคาเมนูละหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตามลำดับนะครับ เดี๋ยวค่อยมา เนี่ยครับ รวมถึงเป่าเป้นะครับ แชมป์ MasterChef All Star Thailand นะครับ แล้วก็แล้วก็รุ่นพี่ผมนะครับ ก็คือเชฟแก้ว MasterChef คนแรกของประเทศไทยนะครับ ซีซั่นหนึ่ง รวมถึงร้านพี่จำลองด้วยนะครับซึ่งเป็นผู้แข่งขัน MasterChef Thailand ซีซั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่แบงค์นะครับ โทษครับ รวมไปถึงร้านเชฟฟางด้วยนะครับ แล้วก็เชฟเตย แล้วก็คุณเฮงนะครับ เชฟเฮง จาก MasterChef ซีซั่นหกนะครับ อาหารไทยนะครับ จะเป็นเมนู chicken นะครับ เมนูไก่นะครับ รวมไปถึงร้านที่ผมเคยเคยซื้อนะครับ ก็คือร้านของเชฟจีนะครับ ผู้พิชิตเชฟไก่แล้วก็เชฟป้อมอาหารจีนมาแล้วรวมถึงรวมไปถึงเชฟโมนะด้วยนะครับผม แล้วก็เชฟเนตรเนตรนภาสารโกเศษนะครับ ซึ่งเป็น commentator ของรายการเชฟกระทะเหล็กแล้วก็กรรมการด้วยนะครับ ก็คือร้านเชฟแทนนะครับ กิติเดชวิมลรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ช่อง iTANTV นะครับ แล้วก็ร้านเชฟเป้กุ๊กขี้เมานะครับ ก็สามารถไปชมใน YouTube ได้นะครับผมรวมไปถึงข้างในนี้ครับ ผมที่อุดหนุนร้านนี้ประจำนะครับ ก็คือร้านเชฟเทียนนะครับ top six ของการแข่งขัน Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม รอบนี้มี signature เขาคือข้าวขาหมูมาขายด้วยนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีร้านที่สองร้านนี้เคยเป็นเคยเคยเป็นสุดยอดเชฟผู้พิชิตนะครับพิชิตเชฟกระทะเหล็กมาแล้วนะครับ คือร้านปังปังหงายนะครับ แล้วก็ร้านอ้อยหวานนะครับรวมไปถึงแชมป์ร้านของแชมป์ Bitcoin Chef คนแรกของประเทศไทยนั่นคือเชฟอีกกับเชฟจอมนะครับเชฟจอมเป็นเชฟคน Bitcoin Chef คนแรกของประเทศไทยรวมถึงเชฟบุญธรรมนะครับเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ร้านที่ผมสนิทสนมก็คือร้านนี้ครับของเชฟมาร์ตินบูโนสนะครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยซึ่งเป็นคนต่างประเทศคนเดียวของประของคนเดียวนะครับผมแล้วก็ร้านเชฟไก่ที่เป็นเชฟอาหารหวาน หากมีภาพติดบุคคลใดนะครับ ต้องขออภัยมาด้วยณโอกาสนี้ขอต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับรวมถึงเชฟเชฟอาหารจีนร่วมสมัยเชฟป้อมนะครับ ร้านที่เคยที่มีหม่อมถนัดแดกมาถ่ายรีวิวที่ร้านของเขามาด้วยแล้วนะครับเนี่ยครับมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเครื่องดื่มตาช้างนะครับ ก็นำมาจำหน่ายพวกโออิชิน้ำแร่รวมถึงเอสด้วยนะครับน้ำอัดลมแล้วก็เบียร์ด้วยนะครับเบียร์จะเปิดจำหน่ายอีกทีช่วงห้าโมงเย็นนะครับผมถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาตามกฎหมายนะครับรวมถึงข้างในจะมีร้านของเชฟบูมเชฟพี่นำเตยเชฟน้องสวัสดีครับ แล้วก็ร้านเชฟแมนนะครับ อาจารย์นะครับ อาจารย์เชฟอาจารย์แมนนะครับรวมถึงพี่มิเชลพี่มิเชลแล้วก็พี่ภพพี่ภพด้วยนะครับ เชฟภพโซนนี้คือโซนหน้าผาเดียวดายนะครับ ซึ่งทุกวันเสาร์ที่จะมีการจัดแสดง cooking show ด้วยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปข้างหน้านะครับ จะมีร้านของเชฟ ที่เป็นกรรมการ Top Chef ถึง สาม ท่านนะครับ ก็คือเชฟวิลแมนลีอ่องนะครับ ซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์นะครับ รวมถึงร้านของเชฟต้นนะครับ ร้านเทพนครนะครับ แล้วก็เชฟแพมที่ต่อคิวยาวๆอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็คือกรรมการ Top Chef นะครับ เชฟแพมพิชยาสุนทรยานกิจนะครับ กรรมการ Top Chef ซึ่งจะมี สอง ร้านก็คือเชฟกอล์ฟ Top Chef นะครับ แล้วก็เชฟพลอยนะครับ ซึ่งเป็น top four ของการแข่งขัน Top Chef Thailand นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทำไมถึงคิวยาวของร้านเชฟแพมคือขาวขาย รอบนี้มีขายเป็นเนื้อวากิวนะครับ นะครับ ร้านของเชฟพลอยนะครับ วันนี้นะครับก็จะไปร้านของแชมป์ Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม นั่นคือเชฟบิ๊กนะครับ ขายมันบดแล้วครับ แล้วก็มี meatball ด้วยนะครับ แล้วก็สปาโคตปูด้วยนะครับ รวมไปถึงเชฟเดทด้วยนะครับผมจากผู้เข้าแข่งขันของการแข่งขัน Top Chef Thailand นะครับ ส่วนอีก สาม ร้านนะครับ ก็คือร้านเชฟโน้ตนะครับ จากร้านบ้านปูครัวบ้านปูไข่ดองนะครับ ที่บางนานะครับ แล้วก็เชฟอินน็อกร้านฟัชชิคเก้นนะครับ ที่ผมทักทายเมื่อสักครู่นี้นะครับผม แล้วก็ ร้านของเชฟเกตแล้วก็อาจารย์จารึกนะครับ อาจารย์จารึกเป็น top five ของการแข่งขัน Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ ส่วนเชฟอินน็อกก็คือ หนึ่ง ใน สาม ของการแข่งขัน Top Chef Thailand นะครับ เจ้าของ YouTube ช่อง A Chef Food Tour นะครับ แล้วก็เชฟโนนะครับ ช่องเจ้าสมุทร Channel นะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศข้างในนะครับ จะมีห้องหนึ่งนะครับ เรียกว่าห้องสารภาพ love นะครับ ห้องสารภาพ love คือหาผู้คู่รักกันในเล่นกันในห้องห้องนี้นะครับ ก็คือหนึ่งนาทีได้คนหรือจบแค่นี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ รวมไปถึง ตรงกลางนะครับ จะมีร้านของเชฟก็คือเชฟเอื้อนะครับ จาก MasterChef ซีซั่นหกนะครับ รวมถึงเจ้าของแชมป์ MasterChef คนล่าสุดของประเทศไทยนะครับ คนที่หกก็คือพี่สีตองนะครับ แชมป์ MasterChef อาหารไทยนะครับ รวมไปถึงใครสนใจอยากเจอเชฟเอียนตัวเป็นๆในวันพรุ่งนี้มาได้นะครับ มาถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยากเจอเชฟเอียนเจอกันได้พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ร้านแชมป์ MasterChef ซีซั่นห้า ก็คือเชฟอังกฤษรวมไปถึงผู้เข้าแข่งขันคือเชฟนุกกับเชฟอาร์ตนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ จะมีเชฟดอลลี่นะครับ รวมถึงเจ้าของแชมป์ MasterChef ซีซั่นสามอย่างเชฟแม็กนะครับ หรือ ไอ จี แม็กซามิเลียนนะครับ แล้วก็กรรมการ MasterChef รวมถึงกรรมการ Hell's Kitchen Thailand นั่นคือเชฟป้อมนะครับหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลรวมไปถึงผู้เข้าแข่งขัน MasterChef อีก สอง ร้านคือเชฟเควสกับคุณแม่จีโน่แล้วก็คุณคุณเซฟนะครับ MasterChef ซีซั่นสี่นะครับ ด้านกลางตรงกลางนะครับ จะเป็นห้องสารภาพ love นะครับผม อยากเจอเชฟเอียนตัวเป็นพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์มาได้นะครับ Heliconia Food Festival นะครับ หากใครจอง Hell Kitchen และสลองไม่ทันก็มางานนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมเจอลุมต่อยนะครับ ผู้เข้าแข่งขัน MasterChef ซีซั่นหกนะครับ มาโซนนี้ดีกว่า โซนที่ผมจะซื้อ Appetizer แรกก็คือร้านของพี่ก๊อฟนะครับ MasterChef MasterChef ซีซั่นสองนะครับ จะเป็นเมนูที่ เมนูที่เชฟก๊อฟอ่ะแกทำผิดพลาดนั่นคือไก่นะครับ เมนูไก่มาแล้วครับ มาแล้วตัวเป็นอุดหนุนซะหน่อยนะครับ หากมีคำผิดพลาดอะไรนะครับ ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ซึ่งผมอุดหนุนเมนูนี้เลย ขุนแผนร้องไห้นะครับ ขุนแผนร้องไห้จะเป็นเมนูที่ว่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่เสริมนะครับ ก็คือเป็นไก่หมักกับเครื่องแกงเขียวหวาน หมักให้เข้าเนื้อแล้วก็นำลงไป deep fry ทอดนะครับ deep fry ทอดแล้วก็ dip คู่กับแกงเขียวหวานนะครับผม ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถเป็นเมนู appetizer ก่อน ก่อนรับประทานอาหารมื้อหนักได้ทันทีด้วยนะครับผม นอกจากนี้นะครับจะมีร้านของน้องเฟิร์สนะครับ แชมป์ MasterChef ซีซั่นสองนะครับ แชมป์คนที่สองของประเทศไทยนะครับ รวมถึง รวมถึงผู้เข้าแข่งขันจาก MasterChef ซีซั่นสี่นะคือเชฟบิลลี่กับจิมมี่ด้วยนะครับผม ซึ่งนำของหวานมาจำหน่ายด้วยนะครับผม เนี่ยแล้วรวมถึงน้องภูด้วยครับ MasterChef ซีซั่นสี่นะครับผม นี่ครับได้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งแก้วเลยเป็นเมนูขุนแผนร้องไห้นะครับ อาจารย์มาพอดีครับ อาจารย์ อาจารย์จารึกสวัสดีครับ มาพอดีเลยครับ อาจารย์จารึก top five ของการแข่งขัน Top Chef Thailand สองศูนย์สองสาม นะครับ เดี๋ยวหาโต๊ะที่นั่งว่างๆไปกินนี่ก่อน นี่ครับ เป็นเมนูขุนแผนร้องไห้นะครับ เป็นไก่ทอดหมักกับเครื่องพริกแกงนะครับ แล้วก็ dip ด้วยซอสแกงเขียวหวานนะครับผม รสชาติก็เผ็ดกำลังดีนะครับ นี่ครับ ไก่กรอบนะครับ อืม อร่อย เป็นเมนูไก่หมักเครื่องพริกแกงนะครับ แล้วก็ทอด พอทอดเสร็จก็ dip กับซอสแกงเขียวหวานนะครับผม รสชาติกำลังดีนะครับผม
ดับแรก และผู้รั้งท้ายสิบอันดับมีดังต่อไปนี้
ตอนนี้นะครับ มีการประกาศรางวัลขายอาหารนะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ขอให้เชฟทุกท่านสนุกกับการแข่งขันทำอาหาร
ก็คือ ติดหนึ่งในสิบแล้วก็
โชคดีครับ
ลังอันดับสุดท้ายนะครับสิบเจ็ดสิบนะครับ บูธที่ขายดีกับ บูธที่ขายแย่นะครับสิบอันดับแรกกับสิบอันดับสุดท้ายนะครับ นี่ครับข้าวขาหมูนะครับ
ทุกท่านโปรดทราบ
นี่ครับขาหมู signature ของเชฟเทียนนะครับ แล้วก็
นี่คือผลการแข่งขันยอดขายอาหารตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
ในงานจะมีการขายจับแห้งยำจับแห้งน้ำจับน้ำแล้วก็
ผู้นำสิบอันดับแรก
โซบะเขย่าสุดร้อนนะครับราคา
และผู้รั้งท้ายสิบอันดับ
เจ็ดสิบบาทนะครับส่วนข้าวขาหมูด้งนะครับที่ขายในงานที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับ
มีดังต่อไปนี้
ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วผมมาอุดหนุนที่ร้านเชฟเทียนเป็นประจำนะครับร้านเลอร์
ขอให้เชฟทุกท่านสนุกกับการแข่งขันทำอาหาร โชคดีครับ
ไข่ไข่ไข่เป็ดต้ม <laughs> มีมีแทนครับกรรมการเชฟกระทะเหล็กมาแซวครับผม
ใส่ซอสแม็กกี้แน่
เขาไม่ใช่ commentator ครับเป็นนักชิม นักวิจารณ์อาหาร แล้วก็ยูทูบเบอร์ช่อง iTANTV นะครับ นี่ครับ signature หลักของเชฟเทียนนะครับ เจ้าของร้านทวิสด้วยนะครับ แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งพานกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้า ถ้าบอกดอกสถานที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ไม่ผิดใช่ป่ะถูกถูกแล้วใช่ป่ะ <laughs> แล้วก็ติดหนึ่งในสามผู้แข่งขันสุดท้ายนะครับ ในการแข่งขันบิดคอนเชฟนะครับสุดยอดเชฟหักเลนโหดหักเลนโหดนะครับมาแล้วจ้า
ๆข้อมูลแน่นมาก
ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนี่ครับเป็นขาหมูนะครับ signature ของเชฟเทียนนะครับผมเป็นขาหมูที่ว่ารีดไขมัน สามารถดูในเชฟโน้ตได้นะครับ นี่ครับเมนูข้าวขาหมูนะครับขาหมูด้งนะครับ signature ของเชฟเทียนนะครับ top six ของการแข่งขัน Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสามนะครับร้านที่ร้านเลอร์นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านทวิสด้วยนะครับ แถวพานกพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับผมนี่ครับเป็นข้าวขาหมูแบบรีดไขมันนะครับ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับมาตรงที่ เชฟน้องฟ้านะครับ MasterChef ซีซั่นสี่นะครับ ตอนนี้มีเมนูใหม่คือข้าวผัดมันเป็ดนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
เคยกินข้าวผัดมันเนื้อไหมคะ
นอกจาก ข้าวผัดมันเนื้อ
จริง
เนื้อผมไม่ค่อยได้กินอ่ะ เนื้อวัวผมแพ้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่ามีข้อจำกัดด้านอาหารด้วยนะครับ ว่าอันไหนที่เราไม่ควรเสี่ยงที่จะรับประทานก็ไม่ควรเสี่ยงเด็ดขาดนะครับ เพื่อสุขภาพของท่านด้วยนะนะครับผม เนี่ยครับจะมีเมนูที่จำหน่ายอยู่นะครับ เป็นข้าวหน้าเป็ดนะครับข้าวหน้าเป็ดคลั่งรักนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ถ้ากรณีเพิ่ม เป็ดเพิ่มหมูกรอบก็เพิ่มอีกไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ นอกจากนี้มีจำหน่ายเป็ดย่างหนังกรอบ แล้วก็หมูกรอบแบบเปล่านะครับ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม ถ้าเพิ่มพิเศษหมูกรอบอีกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับผมเป็ดผสมหมูกรอบนะครับ ครับเมนูที่จำหน่ายเพิ่มเติมพิเศษนะครับ เป็นเมนูข้าวผัดมันเป็ดนะครับคือได้แรงบันดาลใจมาจากข้าวผัดมันเนื้อนะครับ ข้าวผัดมันเนื้อที่ผมดูจากของเชฟแม็กกี้นะครับ ซึ่งเป็นผู้แข่งขัน Top Chef นะครับ ที่ทางเชฟโน้ตนะครับ จากร้านบ้านปูไข่ดองนะครับ แถวบางนานะครับ ไปที่ขอนแก่นนะครับ เพื่อไปถ่าย เชฟโนเชฟเชฟแม็กกี้นะครับ ซึ่งเป็นผู้แข่งขัน Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ได้ทำ signature หลักก็คือข้าวผัดมันเนื้อ นอกจากนี้จะมีเนื้อ เนื้อโคขุนนะครับบักกับซอสขี้เพี้ยนะครับขี้เพี้ยคือซอสที่มาจากส่วนลำส่วนปลายของ ส่วนของเนื้อเนื้อเนื้อวัวนะครับผม จะมีรสชาติแบบขมๆนะครับขี้เพี้ยคือมีรสชาติแบบขมๆนะครับ แต่ต้องมาทำผ่านด้วยความร้อนก่อนนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ ผมด้วยการใส่สมุนไพรนะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดมันเป็ดของน้องฟ้านะครับ MasterChef ซีซั่นสี่นะครับผม ก่อน ยุคก่อนโควิดระบาดรุนแรงนะครับ เป็นโควิดเดลต้า
อุ้ยตอนตอนรุนแรงเลยค่ะ ไม่ก่อน
ใช่จ้า ของแต่ของผมโดนมาแล้วรอบนึงนะครับโควิดโอมิครอน บี เอ จุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับข้าวผัดมันเป็ดนะครับ ของน้องฟ้านะครับ MasterChef ซีซั่นสี่นะครับผม ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้ากรณีเพิ่มหมูกรอบนะครับ ก็เพิ่มอีก สามสิบถึงสี่สิบบาทนะครับผม นี่ครับ ผมใช้คูปองไปนะครับ แล้วก็เพิ่มส่วนต่างโดยการสแกนโค้ดอีกห้าสิบบาทนะครับ คูปองมูลค่าหนึ่งร้อยบาทที่ผมไปแลก ที่หน้างานนะครับผมบูธ M Card นะครับ ที่ชั้นสาม เอ็ม ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปินะครับ นี่ครับ ผมอุดหนุนของเชฟกิ๊ก MasterChef ซีซั่นหกด้วยครับ เป็นเมนูพิเศษนะครับ ที่จำหน่ายแค่วันเดียวนะครับ วันอื่นไม่มีขายนะครับ นั่นคือมินิมินิ bun ใส่ไส้อั่วนะครับ ซึ่งเป็นไส้อั่วของทางภาคเหนือนะครับ ที่มาจากเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็น ที่ทำงานของ ของพี่กิ๊กนะครับ ซึ่งเป็นทำงานตำแหน่งตำรวจในผู้พิพากษาตำแหน่งตำรวจในในศาลใช่ไหม ตำรวจในศาลนะครับ นี่ครับ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ อาหารที่ทางเชฟบิ๊กนะครับ แชมป์ Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาจำหน่ายให้กับเรา เราแฟนคลับในงาน Heliconia Food Festival นะครับ นี่ครับ เมนูที่ขายดีนะครับ ก็คือในช่วงโควิดระบาดจะเป็นสปาโคตรปูนะครับ ราคา ห้ ห้าร้อยสิบแปด บาทนะครับรวมไปถึงมันบดมันบด meatball นะครับ แล้วก็สปาเกตตี้ meatball น้ำมันพรายนะครับผม อันนี้คือมันบดขยี้ใจนะครับ ราคา สองร้อยหกสิบแปด บาท เช่นเดียวกับกับสปาเกตตี้ meatball น้ำมันพรายนะครับ ก็ราคา สองร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ รวมไปถึงเมนูมันบดนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของเชฟบิ๊กนะครับ มิชลิน สองดาวเนียนกริบราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใส่เพิ่มทัฟเฟิลเป็น สองร้อยหกสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ รวมถึงเมนูสปาโคตรปูนะครับ ที่ผมบอกเมนู signature หลักของเชฟบิ๊กนะครับ ราคา ห้าร้อยสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับ งานนี้นะครับจะมีถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall Life Store บางกะปินะครับ นอกจากนี้ยังมีเชฟเดชนะครับ จากร้านเหลาริมทางด้วยนะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศภายในงานเนี่ยครับผม Heliconia Food Festival นะครับ ที่คิวยาวตอนนี้คือร้านของเชฟแพมนะครับ กรรมการ Top Chef Thailand นะครับผม นั่นแหละเชฟก๊อฟมาพอดีเลย เชฟก๊อฟทองม้วนไส้ทะลักนะครับ สดทองม้วนสดไส้ทะลักนะครับผม รวมถึงร้านเชฟพลอยนะครับ ปังโกะนะครับผม ตอนนี้มากระแทกของหวานกันนะครับผม ร้านแรกก็คือร้านของเจ้าของแชมป์มาสเตอร์เชฟคนที่หกของประเทศไทยในฐานะเจ้าพ่ออาหารไทยนะครับ นั่นคือเชฟพี่ซีตรองนะครับ ก็คือช่วงในงาน Heliconia Food Festival นะครับ จะมีขนมเปียกปูนนะครับ ซึ่งเป็นชิฟฟ่อนนะครับ ครั้งล่าสุดเลยนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นชิฟฟ่อนสังขยามะพร้าว แล้วก็มีชิฟฟ่อนตะโก้เผือกนะครับ ด้านขวามือจะเป็นตะโก้เผือกนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นสังขยามะพร้าวนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาเดียวกันกับครัวซองสังขยานะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็น เป็นกระปุกนะครับ เป็นเปียกปูนกะทิสดนะครับ ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ขนมหวานนะครับ คือจะต้องรับประทานภายในงานนะครับ เพราะนั้นถ้าเอากลับบ้านก็เอากลับได้ แต่ต้องพอถึงบ้านปุ๊บต้องเอาไปแช่ตู้เย็นทันทีนะครับ เนื่องจากมีส่วนผสมของกะทินะครับ กะทิอัมพวาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับเมนูขนมข้าวขนมเปียกข้าวขนมเปียกปูนะครับจะเป็นกระปุกนะครับ กระปุกกระปุกจิ้วจิ๋วนะครับผม แล้วก็เมนู signature นะครับ จะเป็นชิฟฟ่อนสังขยาไส้มะพร้าวนะครับ แล้วก็ตะโก้เผือก นอกจากนี้ที่ไม่ได้เอามาขายคือชิฟฟ่อนเลมอนชีสนะครับผม แล้วก็มีสังขยาครัวซองนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม สนใจก็มาชิมได้นะครับ นี่ครับหน้าตาของขนมตะโก้ขออภัยครับเป็นขนมเปียกปูนกะทินะครับ ราคา เจ็ดสิบ บาทของเจ้าของแชมป์ เจ้าของตำแหน่งแชมป์ MasterChef MasterChef ซีซั่นหกอาหารไทยนะครับ ก็คือพี่ซีตรองนั่นเองนะครับผมราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ นอกจากนี้จะมีทั้งขนมชิฟฟ่อน ตะโก้เผือก สังขยามะพร้าวอ่อนนะครับ รวมถึงครัวซอง สังขยานะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม จุดนี้นะครับก็คือร้านของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับ ก็คือเชฟอาร์นะครับ signature ของเชฟอาร์ก็คือเป็นไอศครีมโยเป็นไอศครีมโยเกิร์ตนะครับ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าหากใส่ขนมปังคุณเพิ่มตังค์อีก สามสิบ บาทนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่วันนี้เชฟอาร์ไม่มาในงานนะครับ เนื่องจากติดภารกิจในรายการ Hell's Kitchen Thailand นะครับผม ส่วนทางด้านขวามือนะครับ เป็นเชฟป้อมเชฟอาหารจีนร่วมสมัยนะครับ ซึ่งเป็น signature ของเขาคือเป็นเมนู เมนูซาลาเป็นเมนูซาลาเปาขนมจีบนะครับ แล้วก็มีการขายซอส เอ็กซ์ โอ กระปุกละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ร้าน ร้านเชฟ เชฟพี่เชฟปาเชฟตะป้อมนะครับ จะอยู่แถวเจริญนครนะครับผม นี่ครับเป็น signature เป็นของอาหารจีนร่วมสมัยทั้งนั้นเลยนะครับ บรรยากาศในงานในวัน นี้นะครับผม รวมไปถึงร้านเชฟไก่นะครับ เชฟขนมหวานนะครับผม นะครับเชฟมาร์ตินบูโนสครับผมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยที่เป็นชาวต่างประเทศเพียงคนเดียวนะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศในงานนะครับ ยามเย็นนะครับผมซึ่งเป็นช่วงที่ ผู้คนเลิกงานพร้อมกันการงานนี้โดยเฉพาะนะครับที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสาม The Mall Life Store บางกะปินะครับ เนี่ยครับรวมถึงเชฟออฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยรวมถึงปิดคอนเชฟสุดยอดเชฟผักเลยโหดคนที่สองของประเทศไทยนะครับก็ไม่ก็ไม่ได้มาในงานนี้ด้วยนะครับเนื่องจากติดภารกิจในการถ่ายทำรายการ Hell's Kitchen Thailand นะครับนี่ครับพิเศษสุดนะครับสำหรับ สินค้าที่ระลึกของรายการที่ผลิตโดย Heliconia H Group นะครับยังไม่เป็นเสื้อ Master Chef เสื้อเชฟกระทะเหล็กนะครับรวมถึงเสื้อ เสื้อกันเปื้อนของรายการ Hell's Kitchen Thailand นะครับรวมถึงกระเป๋าผ้า รวมถึงกระเป๋าผ้าด้วยนะครับของรายการ ของรายการเชฟกระทะเหล็ก Master Chef ด้วยนะครับผมก็จะมีหลายราคาด้วยนะครับผมรวมถึงกระบอกน้ำด้วยนะครับของรายการเชฟกระทะเหล็กรวมถึง Master Chef ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีสินค้าบางรายการที่ จำหน่ายหมดแล้วนะครับผมก็คือผ้ากันเปื้อนนะครับผม นี่ครับเมนูทองม้วนนะครับสดทองม้วนสดไส้ทะลักนะครับ คืออยากสั่งอะไรก็
อยากกินอะไรก็กิน
สั่งอยากสั่งอะไรก็สั่งได้หมดนะครับ ก็คือ
อ่า
ในงานนี้จะมีราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบห้า บาทนะครับ จะเป็นไส้ใบเตยมะพร้าวอ่อนคัสตาร์ดข้าวโพดหรือกะทิสดมะพร้าวอ่อนและหรือช็อกโกแลตไก่หยองนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ แต่ถ้ากรณีอยากใส่กล้วยชีสช็อกโกแลตหรือชีสล้วนๆนะครับ ก็ราคาเพียง เก้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คือหนึ่งกล่องจะได้ประมาณสี่ สองชิ้นใหญ่นะครับ ตัดแบ่งครึ่งมาเป็นได้ประมาณสี่ชิ้นเล็กนะครับผม ราคา เก้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยเชฟก๊อฟนะครับผู้เข้าแข่งขันจากการแข่งขัน Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ครับทองม้วนนะครับทำมาจากกะทิสดยี่ห้ออัมพวานะครับอัมพวากะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นร้านของเชฟพลอยนะครับณัฐนิชาบุญเลิศนะครับในงานจะมีการจำหน่ายปลาทองขี้นะครับหรือปังโก dip สังขยาใบบัวบกนะครับราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทและ signature หลักก็คือคุกกี้ brown butter และคาราเมลรวมถึงคุกกี้คุกกี้ใบบัวบกนะครับราคากระปุกละกระปุกละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับรวมไปถึงร้านนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คือกรรมการ Top Chef Thailand รวมถึง Head Chef ของ Hell's Kitchen Thailand นะครับก็คือเชฟวิลแวนลีอ่องนะครับกรรมการชาวสิงคโปร์นะครับผม จะก็คือ signature หลักคือจะเป็นเหมือนว่าเป็นทริปเดออมอนะครับเหมือนอารมณ์เรารับประทานคาเวียร์บนเครื่องบินนะครับเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังนะครับก็คือหนึ่ง flavor ราคาสามร้อยเก้าสิบนะครับส่วนสาม flavor ก็คือขนมปังพร้อมกับ ที่เป็นกระปุกเหมือนคาเวียร์คือจะมีแซลมอนตับไก่ตับเป็ดเลือกอย่างใดหนึ่งราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้ทางเชฟพี่แมนได้มีภารกิจก็คือ ก็คือในรายการ Hell's Kitchen Thailand นะครับทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นนะครับผมเป็น Hell's Kitchen Restaurant นะครับซึ่งซึ่งเปิดให้ผู้ที่มี ผู้ที่มีรักในการชิมอาหารนะครับก็ จ่ายเงินแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ไปทานอาหารใน Hell's Kitchen Restaurant นะครับผม บรรยากาศภายในงาน Heliconia Food Festival วันนี้นะครับผม รวมไปถึง sous chef อย่างเชฟอาร์นะครับธีรพัฒน์ ตรียาสุธานนท์แล้วก็เชฟพึกษ์สัมพันธวรบุตรก็ติดภารกิจไม่สามารถมางานนี้ได้นะครับเนื่องจากติดภารกิจในการถ่ายทำรายการ Hell's Kitchen Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่ครับ วิธีการม้วนของทองม้วนสดกรอบนะครับซึ่งเป็นกรอบนอกนิ่มนุ่มในนะครับเป็นทองม้วนสดไส้ทะลักนะครับของเชฟก๊อฟนะครับผู้เข้าแข่งขันของรายการ Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับผมนี่ครับ คือจะหั่นคือทำสองชิ้นใหญ่นะครับแต่หั่นเหลือชิ้นเล็กเพียงแค่สี่ชิ้นนะครับราคาเพียงเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับถ้ากรณีสั่งไส้ชีสล้วนหรือกล้วยชีสช็อกโกแลตนะครับผม นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับได้แล้วนะครับผมนี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเมนูทองม้วน ไส้ทะลักนะครับผมของเชฟกอล์ฟนะครับผู้แข่งขัน Top Chef Thailand นะครับเป็นเมนู ผมที่ผมสั่งคือใส่ไส้กล้วยชีสช็อกโกแลตนะครับราคาเก้าสิบห้าบาทเองนะครับผม นี่ครับสำหรับบรรยากาศคร่าวๆ ในงาน Heliconia Food Festival นะครับ ตอน Dark Valentine นะครับผม เหลือเวลาการจัดงานอีก สาม วันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall Life Store สาขาบางกะปินะครับผม ก็ หากมีข้อผิดพลาดหรือมีคำพูดใดที่ผมพูดแล้วไม่ ไม่ควรนะครับก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคำพูดคำใดนะครับ ที่พาดพิงไปถึงบุคคลอื่น บุคคลใดนะครับ ทางทางผมในฐานะ YouTube ช่อง Travel by Nut นะครับ ต้องกราบขออภัย มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม และที่พูดไปคือเพื่อประชาสัมพันธ์ถึงบรรยากาศภายในงานด้วยนะครับผมหากมีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ ผมยอมน้อมรับคำติชมจากท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ